เออบ่าวมืด
ตาม
เข้าครัวบ่าวมืดเข้าครัว
ตามตามมันตามมาเห็นหยังมันคือปิ่นหน้านี่
ไป
เข้าตาเข้าตา
เห็นบ่
พี่กระเด็นเข้าตาเถอะ
มาเสียงมาเสียง
มิว ย่าลืมขากล้อง อยู่สงสัยอยู่ออฟฟิศอีหลา
สิเลย
แปลให้แปลแปลให้ย่าหน่อยลูก
มาดูบ่าวมืดนะฮะ
อ่าขี่รถ
ทำเมนู เมนูน้ำลายไหล
ขี่รถจักรยานไปโลด
อื ม
มันตามมือนันแดงสันลานนี่มันว่ามากินไหมย่า
ที่บ่แดงจังไดมึงหน่อยๆมันก็แดงอะเนาะ
อืม แดงมาคิดพร้อม
เอามาใส่เนี่ย
กกอก
กกอกบ่
อืมแล้วยังโทรบอกเขาให้ปิด
อืมกกอก
ฝากบอกฝาก
ให้มัน
ฝากไปถึงแม่อาชินะพรุ่งนี้ไปเก็บฝากด้วย
อืมเดี๋ยวให้แม่อาชี
พรุ่งนี้จะไปกกอก
แม่ให้แม่อาชีไปเอากับเขาไม่ใช่ของแม่ไม่ใช่ของย่าหรอกของเพื่อนบ้าน
อืม
เขาเอาให้
เอาฝากมากเลยเอาให้จ้ะ
แม่เขาให้เอามากินมัน เอามานี่แหละมากินนานี่แหละ
ของของเพื่อนก็เหมือนของของเรา
อืมนั่นแหละของเพื่อนบ้านแหละแต่ว่าไปขอน้ำเขาก็เจ้าก็ได้อยู่ ฮะ นี่ไงรถย่านี่นี่นี่อยู่ในนี่ อยู่บ้านป้าดา
มาขี่มา
ยังไม่ได้ขี่มา อาจ้าฝากอันนี้นี่ ฝากกล้องนี่เดี๋ยวไปอันเอาฝากกล้องก่อน
โอ้กล่องงามเด้อ
ตัวละพี่ไม่ขึ้นไปบ่ มาเลยสิขึ้นไปช่วย บ่เดินบ่ เออไอ้หลงมันก็เอาไปกินน้ำบักล็อกกี้นั่นแหละ อืม
แต่มือแรกแม่แซ่บ มันสด นี่ก็สดอยู่
อันนี้เอาตำเราเสียหนึ่ง
มือแรกเลยแหละเราเอามาน่ะ
อืม
มันใส่กลางคืนเลย
<laughs>
คุณคุณ
โอ้บัดแตนดึงเอาบัดแตน ล้างก่อนบ่
คุณ นี่แหละ
อืมมาแล้วโอ้เต็มโคกหรือเปล่านะ
ข้างสด
เต็มโคกอัดยัด เห็นแล้วป่ะย่า
ได้สักนาทีแล้ว
สี่
สี่เอาไปต่อใส่หยังบัดนี้ ย่างย่างอย่าไปต่อ
กินตัว
มายังพ่อพ่อป่ะ
เอาไปต่อใส่เอาไปต่อใส่หยัง
ตอน ตอนกินนี่นะ
ตอนกินแล้วก็สิไปแล้วถ้ากินอิ่มกันมาทุกคน บางที่ยายนะว่ามาเอาไม่ปลาเอาถุงไปก่อนถ้าเธอละเอิญไปเอาปลา
คือมันตกบ่แห้ง
เมื่อวานนี้กัน กันลืมเอาฮอดอันนั้นกันลืมเอาฮอดไข่อันไข่เป็ดเมื่อวานนี้ก็ได้ไข่เป็ดอันหน่วยหนึ่ง
เอาไปหารักให้กินมัน
ป้ายุบอันยุพินว่าไม่แม่นวันศีลถ้าจะไปเอาก็ไปเอาเด้อป่านะแล้วนั้น ป่ามากินนะ ไปตัดหญ้าพุ่นละเนาะ
หมดแล้ว
มันกิน ไปตัดหญ้าแล้ว
บัวนั่น บัวมันหลายดอกไม่มือ เทละโตสองโตละ
อืม เอาอันนั้นไปย่อนเอาบ่มือ
หึ
เอาอันเบ็ดไปย่อนบ่เลยฮะเลยนะนั่น
โอ้ย โยนซุ่มลงไปก็ยังได้ดิ
ปลาป่ะ
อะไรแท้
อืม
อืม
ตอนนี้เขาไปเอาปีนั่นมันตัวน้อยมันรอดแห
อืม ปีนี้ใหญ่เลย
เออ
ปีงมันเลยแล้ว
หยุดอ่ะ
<laughs>
จะกินละบัด
เอามาเลย เอามา
จะกินละ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่บ่ บ่มืดแซ่บอยู่บ่แซ่บ
ลู ลูลูผมไปลูกผมไปงอนนั่นเนี่ย
เอากันขึ้นเยอะ
จ้าลูกผมไปงอนนั่นแล้วบ่ให้ไป
เออ เราพี่ไปแล้วเขาเอาป่ามาแล้วเขาทอดนะนะ
มือ มือนั้นมี มือนั้นมีพี่พี่แอน
เออ
พี่แอนพี่โกอยู่
เออ ขึ้นโยโหกันขึ้นมาแล้วก็ขึ้นโยโหกันวิทยาหายแล้วกันโยโห
เพิ่นเพิ่นรู้อยู่แล้วจ้าที่บอกยังมื้อเช้าเราไปไสบุ
เออ เออเราห้างเอเสื้อกันนี่ล่ะ
อืมผมลงคงลงคลิปคลิปกำลังจะขึ้นคลิปผมมาขึ้นไหวมื้อนั้นมันจะเป็นหมื่นหมดแล้ว
เออ เออ หายจนว่า
ใช่
ไปแล้วแล้วป่านะเฮาทอดแล้วกินป่าเฮานะ
ข้อยบ่ได้อยู่นำรายกลุ่มในตอนนั้นโอ้ยสบายแล้วอะ
<laughs>
บ่รู้เรื่องนำเด้อว่ะ
เออ ไปแล้วเรากินปลาเฮานะนะเราถามว่าเอามาจากไสปลาดิ
เอาไปเอามา เอาไปเอามาว่าปลามานำมาถอยเรากินแล้วนั่งนั่งกินจะถามเรา
แซ่บบ่เด้
แซ่บว่าปลา แซ่บอยู่ นะปลาบ้านปลายินเลย แล้วอ่ะมวยเอาปลามา มันเลี้ยงไว้บึ้งมันว่ามันเกลียดแฮง
เออเขตว่า
อืม
มีเฮอทำลายเราจะเลี้ยงไว้เบิ่งมีเฮอไปเอ็ด มีเฮอไปเอ็ดของเรา
บ่ บ่ให้ไป
เออมีเฮอไปเอ็ดมีเฮอไปอันนั้นของเรานั่นนะเราพัดขึ้นเดือนหนึ่งเฮาพัดขึ้นเดือนหนึ่ง
นั่นเห็นบ่ล่ะเขาบอกแล้วทอดก็แซ่บเนาะ กินได้ปลาเนี่ย เดี๋ยวมันออกลูกแห้งทุกทางกิน
แม่น อีกนาทีหนึ่งเดี๋ยวอีหมิวมา
ถ้าจะแบ่งเดี๋ยวเบิดนี่
นอนอยู่ร้านกาแฟ เขาพักผ่อนเนาะเขามาแต่ทำบุญ
เดี๋ยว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 ไฟกระดับ แตกอือออก
จม
<laughs> อย่าให้เขา
โอ้เมื่อวานเห็นมันจมไฟดับอยู่
ผู้เฒ่า
เดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวไฟดับ ให้เสียงดังเลยเดี๋ยวไฟดับ
เมื่อวานเห็นมันจมไฟดับอยู่
เดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวไฟดับ ไปตั้งกล้องถ่ายไว้
ก็สิเฮ็ดจั่งใดวะ
อืม
วางมือวางแผนละ
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนพลาสติก
โอ้เดกาต้าน่ะเดนั่นน่ะ
ก็กันหักใส่ไว้ไหน
ตาซ้อน อ้ามันก็ได้หูจโลกอยู่นี่ไปสิเลยแล้วแต่กี้มันได้ซะ
ก้อนพลาสติกกันไหม
ฮะ
ก้อนพลาสติกก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
ส่วนพลาสติกก๋วยเตี๋ยวก็ ป้าที่บ้านเก็บแล้วจัดเก็บแล้วไม่รู้ว่าอยู่หลังไหนแล้ว
เอามาใส่ไว้ในของผงชูรสนี่ ถ้าพี่มันเขาว่าได้มันใหญ่พูด ตอนเดียวเราพออะไรเดี๋ยว ต้องมีซ่อนโดยเฉพาะมันตัวครับกินแต่ละอย่างอะไร
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจย่าด้วยนะคะอย่างน้อยก็
พ่อคือกันพ่อคือกัน
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ห้านาทีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่ง
เอ็นยัง ถ้าชิมก่อนบ่
เดี๋ยวถ่า เดี๋ยวถ่าถ่าถ่าไปเบิ่งคลิปในเด้อเดี๋ยวร้านกาแฟไฟดับ
คลิปต่อไปคลิปต่อไป
คลิปต่อไป
เอ่ อ